Never gonna give you up. I'm never gonna let you go. Never gonna say goodbye. No.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้คุณก็อยู่กับช่อง UPPAYONG อีกแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เราก็อยู่กันในมหาลัย และวันนี้ผมจะพาพี่ๆน้องๆไปรู้จักกับชมรมนักศึกษามุสลิม มหาวิทยาลัยรามคำแหง ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ เราก็จะพาทุกคนไปรู้จักกับห้องชมรมมุสลิม แล้วก็ห้องละหมาดนะครับว่า อยู่ชั้นไหนตึกกองกิจนะครับ แล้วก็หลักๆ เราก็จะพาทุกคนไปดูว่าในห้องชมรมมุสลิม ว่ามีอะไรที่คอยบริการให้กับน้องๆนักศึกษามุสลิมทุกคนเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง UPPAYONG ในทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเพจ Facebook YouTube IG TikTok ขอบคุณนะครับ ไปดูกันเลย โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ ในห้องชมรมมีอะไร ให้น้องๆได้ดูบ้างอ้าวอันนี้เรามาเจอกับพี่แนะแนวพอดีเลยนะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นมุมชงกาแฟนะ ถ้าน้องเพื่อนๆสมาชิกคนไหน พี่ๆคนไหนเข้ามาแล้วก็คือสามารถชงกาแฟได้เต็มที่เลย มีไมโลด้วย มีน้ำตาล
มีบริการขนมอะไรไหมครับ
มีขนมด้วย แต่ถ้าสมมติว่ามาช้าหรือขนมหมดก็ช่วยไม่ได้นะคะ อันนี้
มีน้ำเย็นน้ำร้อนให้น้องๆใน
ใช่ มาอ่านหนังสือกันได้ในห้องชมรม บางวันก็สงบค่ะ บางวันก็มีวงพูดคุยกันแบบธรรมชาติธรรมชาติ เจอกันได้นะ มุมหนังสือเนี่ยจะเป็นมุมที่เป็นหนังสือที่เกี่ยวกับ หลายๆอย่างเหมือนกัน มันไม่ใช่แค่หนังสือศาสนาอย่างเดียว แต่มีหนังสือที่ทั้งเราซื้อมาแล้วก็ที่เขาบริจาคซะส่วนมาก แล้วก็ถ้าจะยืมก็สามารถยืมได้ที่บรรณารักษ์ชมรมกะฮันนานั่นเอง หลายคนก็จะรู้จักแล้วน่ารักน่ารัก ก็ยืมได้นะทุกคน อันนี้ก็เป็นมุมเกียรติบัตรนะ เกียรติบัตรที่เราเคยเข้าร่วมโครงการไปเป็น ผู้มีส่วนร่วมในการจัดโครงการต่างๆ ของชมรมอื่นๆ ในการสานสัมพันธ์กับชมรมอื่นๆ อันนี้ก็เป็นชมหน้าของพี่ๆกรรมการปี 63 นั่นเอง น่ารักมาก เป็นของที่ระลึกต่างๆนะคะ ก็จะโชว์ที่กำแพงแล้วก็อีกมุมหนึ่งที่สำคัญ ก็คือมุมนี้ค่ะ มุมรูป ของคณะกรรมการแล้วก็คณะหัวหน้าสี ที่เคยผ่าน ชมรมมาแล้วค่ะ ในหลายๆปีเราก็จะมารวมกันบนนี้
เดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูนิดนึง
แล้วก็เราก็ค่อย ต่อไปนะคะ เป็นมุม ความทรงจำเลยก็ว่าได้ใช่ไหมคะรอง
ใช่เลยครับ
ลอง present มุมนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหม
อันนี้ก็จะเป็นอัลบั้มรูปนะครับ แต่ละกิจกรรมแต่ละปีนะครับ เราก็อาจจะ อะไรอ่ะอัดไว้ในรูปเป็นอัลบั้มแบบนี้เลยนะครับ ก็คือสำหรับให้น้องๆที่ขึ้นมาชมรมแล้วก็ น้องๆสามารถได้หยิบดูเล่นเลย่
ใช
ในแต่ละปีเรามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ
แล้วก็ที่พิเศษสุดๆก็คือพี่ๆที่ขึ้นมาชมรมแล้วได้ดูรูปตัวเองค่ะ ว่าพัฒนาการของตัวเองนั้นมาไกลขนาดไหน บางคนก็เขินแทบจะเอารูปออกแต่ไม่ได้นะคะ ต้องให้น้องๆดูด้วยว่า สภาพของเราที่เคยผ่านมา <laughs> ใช่ไหมเบนัน
อันนี้ก็มีตั้งแต่ปี 55 นะครับ ปี 55 แล้วก็ 58 มีตั้งแต่
ปี 55เดี๋ยวเราลองดูของปี58นะคะว่าใครยังป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้บ้าง โอเคไหมรอง
ได้เลยครับ ดูเลยครับ
เดี๋ยวกาสู่หาให้ ปี58 <laughs> นานแล้วนะ น่าจะไม่เหลือแล้วไหม เนาะ
คือสำหรับน้องๆที่ดูอยู่นะครับ ก็ถ้าใครขึ้นมาชมรมก็สามารถเปิดดูได้เลยนะครับ ว่าแต่ละปีเนี่ย มีพี่คนไหนที่เรารู้จักบ้าง หรือว่าอยากรู้กิจกรรมอะไรของชมรมก็สามารถเปิดดูรูปภาพนะครับ
ใช
ก็เป็นบ่รรยากาศนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นรับน้องของปี 58 นะครับ ที่เราเปิดดูเมื่อกี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นรอมฎอนสัมพันธ์
นานแล้วรอ
ปี 55 นะครับ
นี่เป็นโครงการของอนุกรรมการค่ะ น่าจะเป็นโครงการคืนสู่เหย้า ก็กลับบ้านด้วยกัน น่ารักน่ารักขึ้นรถไฟกลับบ้านด้วยกันแทน
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะ เราเปิดให้ทุกคน่ดูคร่าวๆถ้าทุกคนอยากจะมาดูอีกก็สามารถขึ้นมาดูที่ห้องชมรมของเราได้เลย
ใช ใช่ค่ะ เราเล่าไม่เท่าสัมผัสด้วยตัวเองนะคะ เชิญชวนทุกคนมาได้ อันนี้สำคัญไหม <laughs>
ก็เมื่อกี้เราก็ดูมุมเกียรติบัตรไปแล้ว แล้วก็เราดูรูปอัลบั้มไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้เราก็ให้กะสุไปทำงานของเขาต่อนะครับ ก็คืออ่านหนังสือนะครับ ช่วงนี้กะสุก็ใกล้ที่จะสอบแล้วใช่ไหม เราก็เลยรับช่วงต่อ อันนี้ก็จะเป็น ตู้ต่างๆนะครับ ตู้ก็จะมี ก็มีอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ที่ไว้สำหรับน้องๆที่อยากจะทำงานกลุ่ม อยากทำงานที่แบบว่า นั่นแหละงานกลุ่มมีปากกามีดินสอเลยนะครับใน
เกือบครบ
ห้องชมรมก็คือถ้าน้องๆอยากจะมาทำงานอยากจะมายืมอุปกรณ์ก็สามารถยืมได้ที่ฝ่ายทะเบียนได้เลยนะครับของชมรม อันนี้เป็นชมหน้าของคณะกรรมการปีนี้นะครับ นี่ ดูหน้าแต่ละคนหล่อๆทั้งนั้น ชมรมมุสลิมนะครับม.รามคำแหง และเมื่อกี้เราก็ได้ดูห้องชมรมของเราไปแล้วนะครับแต่ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปรู้จัก ห้องละหมาดนะครับห้องละหมาดของชมรมนะครับก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับแต่ก็อยู่ชั้น3เราจะพาทุกคนไปดูกันเลยครับ และนี่ก็เป็นห้องละหมาดของชมรมนะครับแล้วก็ ห้องละหมาดของชมรมเราก็จะมีอำนวยการทั้งผ้าสรงนะครับสำหรับมุสลิมีนที่มาละหมาดนะครับแล้วก็มีให้เปลี่ยนด้วยนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นของมุสลิมะนะครับก็ อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ นี่ ดูรวมๆแล้วก็กว้างเหมือนกันนะครับ โอเค แล้วก็จะมารีวิวห้องละหมาดให้ทุกคนได้ดูประมาณนี้นะครับอยากบอกว่าที่ชั้น3นะครับ ยังมีชมรมมุสลิมแล้วก็ยังมีห้องละหมาดให้ทุกคนได้มาละหมาดแล้วก็ได้มาพูดคุยพบปะที่ห้องชมรมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันเลยนะครับ และนี่ก็จะเป็นเสื้อของชมรมปีนี้นะครับ นี่แขนสั้นแขนยาวนะครับของมุสลิมมุสลิมะนะครับ และนี่ก็เป็นเวรนะครับเวรแต่ละวันนะครับของกรรมการว่ากรรมการท่านไหนบ้างที่มีเวรวันนี้วันนี้ก็ส่วนของเราเป็นวันนี้นะครับวันพุธนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจเสื้อของ ชมรมมุสลิมนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับประมาณที่ผมกำลังใส่อยู่นะครับเงินที่ได้จากการใส่เสื้อก็จะเข้าชมรม 100% แล้วก็เงินในส่วนนี้ก็จะใช้ในการพัฒนาชมรมต่อไปนะครับซื้อของเข้าชมรมซื้อแบบพัดลมซ่อมแซมอะไรต่างๆของชมรมนะครับ นี่ใครที่น้องๆคนไหนที่มาห้องชมรมนะครับ ก็จะมีบริการขนมให้นะครับ นี่ น้ำดื่มกาแฟมีทุกอย่างเลยนะครับ ไม่มีแต่พยา แล้วก็เนี่ยยังมีขนมเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับน้องๆที่ใครจะมาทำงานบนชมรมก็มาได้เลยนะครับ เราจะบริการให้เต็มที่เลยนะครับ ก็สำหรับพี่คนไหนที่แบบมีเวรวันนั้นแล้วก็ไม่บริการให้กับน้องๆฟ้องได้เลยนะครับฟ้องประธานเดี๋ยวให้ประธานลงโทษ ตอนนี้เราจะสาธิตการเล่นปิงปองให้ทุกคนได้ดูนะครับ ว่าของแท้มันเป็นยังไง
ปักใต้มาไกลเหลือเกิน ก็เพื่อหวังได้ศึกษาเล่าเรี
<coughs> มาอยากเจอ
ยน แต่ตัวฉันนั้นน่ะสิฉันพูดภาษายาวีเพื่อนของฉันก็เลยฟังไม่เข้าใจ
โอ้โห คือแบบ
พูดไปแล้วต้องอธิบายคำนี้คำนั้นยังไงฉันต้องทำยังไงกันดีเล่า
ตอนนี้2 1-1ใช่ไหม
ฉันบอกคิ้วข้าง ฉันบอกไม่เอาจากเมาแรงที่เธอให้มาในสิ่งนั้นตลอด
2-1
ฉันนั้นถามว่ากี่มาโน
ไม่โดน
เธอนั้นก็ทำแต่จริงแล้วเธอก็ยังฟังไม่เข้าใจ
ก็นี้เป็นการ เล่นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับของเรา ที่ชมรมนะครับ
ต่อจากนี้ต้องอธิบาย
ก็ น้องๆคนไหนที่ ดูอยู่นะครับอยากมาเล่น
ว่ามีความหมายยังไงเป็นคำทักทายที่ถามเอาไว้ว่าไปไหนกัน
ก็มาได้ตลอดนะครับชมรมของเราจะเปิดตลอดเลยนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ก็จะเปิด7 โมงนะครับจนถึง 2 ทุ่มเลยอาจจะถ้า
แค่คำพูด ของเราผูกพัน
เสาร์อาทิตย์ก็จะเปิดแค่4 โมงเย็นนะครับนี่
เข้าใจ ฉันนั้นถามว่ากี่มาโนเธอนั้นก็ทำแต่จริงแล้วเธอก็ยังฟังไม่เข้าใจ ต่อจากนี้ต้องอธิบายว่ามีความหมายยังไงเป็นคำทักทายที่ถามเอาไว้ว่าไปไหนกัน ดีนะ ดีนะ ดีกันนะอย่าทำให้วุ่นวาย ช่วยกัน ช่วยกัน ช่วยกันนะสร้างสันติภาพ ลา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  ลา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  ไอเรื่องภาษา
ก็แค่คำพูด
แต่ในหัวใจ
ของเราผูกพัน
พูดภาษาใดแต่เราก็ยังเข้าใจ
เราอยู่ร่วมกันด้วยความรักใครพูดภาษาใดก็ไม่สำคัญ
ฉันบอกคิ้วขาวปานาซีฉันบอกไม่เอาจะเมาแรงที่เธอให้มานาซีเดินงานตลอดฉันนั้นทำว่ากี่มาโน เธอนั้นก็ทำเอออแต่จริงแล้วเธอก็ยังฟังไม่เข้าใจ ต่อจากนี้ต้องอธิบายว่ามีความหมายยังไงเป็นคำทักทายที่ถามเอาไว้ว่าไปไหนกัน
ต่อจากนี้คงได้เข้าใจ